สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ หกห้า ค่ะ เมนูบ้านสวนทรงรักค่ะ นี่ค่ะ ต้มยำไก่ค่ะ เมนูแบบบ้านๆทานง่ายๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดค่ะ นี่ค่ะ เมนูบ้านสวนนะคะ เอ่อ อันนี้เราซื้อที่โลตัสนะคะ ส่วนอันนี้ ทุกอย่างเราปลูกเองทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องต้มยำเนี่ยค่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวให้ชมหน้าตาตอนทำเสร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้บ้านสวนทรงรักกำลังจะทำอาหาร บาร์บีคิวทานตอนเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ พริกสดๆจากบ้านสวนเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเองค่ะ สุดยอดค่ะ เก็บมาใหม่ๆเห็นไหมคะ ของสดจริงของใหม่จริงค่ะ มีก้างด้วย <laughs> มีใบด้วย ติดมาด้วย นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ เห็นไหมคะ สี สีสดสด สีเอ่อ สุกคาต้นนะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างบาร์บีคิวทานกันตอนเย็น นี่ค่ะ อันนี้เราจะออเดิร์ฟ ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ชมต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้บ้านสวนทรงรักมี ปาร์ตี้อีกแล้วค่ะ บาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิวทานข้าวกับน้องๆ ทำงานเสร็จ วันนี้ทำงานเสร็จเห็นไหมคะ ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว ทายาแนวเสร็จเรียบร้อย เราก็เลยปาร์ตี้กัน สวัสดีค่ะทุกคน เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดาริ่งสวัสดีครับ
ครับ
น้องนนท์ด้วย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยครับผม นี่แหละบ้านสวนทรงรักหลังน้อย ตอนนี้ก็ หลังน้อยจริงค่ะ แต่บริเวณกว้างค่ะ <laughs> ใช่ไหม บริเวณกว้างขวาง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ปะปีปะปีใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ได้หน่อย
นี่ค่ะ วันนี้เราก็ปาร์ตี้กันแล้วค่ะ ย่างบาร์บีคิวทานกันที่บ้านมีความสุขค่ะ คุณฝรั่งก็คุณสามีเปิดอะไรคะ เปิดเพลง dance เหรอ ไหนลอง dance ดิ <laughs> ยกไปเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ ฝนตก กระเบื้องเราสวยค่ะนี่ ตรงนี้เปียกค่ะ เดี๋ยวต้องหาเรื่องคุณสามีจะปิดอีกแล้วค่ะ ให้ไม่ให้น้ำ เปียกตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้างให้สะอาด เพิ่งยาแนวเสร็จค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ bye bye darling bye bye ทุกคน bye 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 ขอบคุณค่ะ อ่าโอเค ลืมบอกวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ วันนี้เมนูบ้านสวนทรงรักนะคะ เมนูแบบบ้านๆทานง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ กระเพราไก่ไข่ดาวค่ะ อันนี้ก็พริกค่ะ พริกที่สดจากต้นเราเลยค่ะนี่ค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ กะเพราเราก็เก็บรอบขอบบ้านเราทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มะเขือด้วยค่ะ มะเขือของเราปลูกเอง เพื่อสุขภาพนะคะนี่ค่ะ รอบขอบบ้านเราเดินลงไปเราก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ สดจากต้นแล้วก็ลงมือผัดได้เลยโอเคค่ะ เมนูแบบบ้านๆทานง่ายๆ เพื่อสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ชมหน้าตานะคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เมนูผัดกระเพราไข่ดาวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เมนูแบบบ้านๆทานง่ายๆค่ะ ข้าวก็เพื่อสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ กระเพราหน้าทานน่าทานมากค่ะ ไข่ดาวก็อือหือแซ่บโอเค mon amour bon appétit
Piti.
Bon appétit handsome มากเลยนะ โอเคค่ะ Sit down please สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้วันที่เอ่อห้าค่ะ เดือนมิเอ่อเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้าค่ะ วันนี้พี่สาวคนสวยค่ะ นี่ค่ะ แม่ครัวคนสวย ขอดูหน้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวทำอะไรคะ อธิบายหน่อยค่ะ
อ๋อทำต้มเปรอะทรงเครื่องค่ะ
อ๋อ ต้มเปลือกทรงเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สูตรเด็ดเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สูตรเด็ดเลยค่ะ สุดยอดค่ะ กี่ปีแล้วคะที่ไม่ได้ทำให้น้องทาน
สูตรเด็ดของแม่ค่ะ เกือบสิบปีแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> เกือบสิบปีแล้ว
สุดยอดค่ะ ฝีมือสุดยอดค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้
เกือบครบรอบสิบปี
ทาน ใช่ได้ทานเมนูที่สุดยอดชอบค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห มีชะอมค่ะ นี่ค่ะ ชะอมแล้วก็อะไรเอ่ย นางรักใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
นางรักและเห็ด
ใช่ค่ะ อันนี้มีมีมีเห็ดเอ่อหลากหลายด้วยค่ะ
หน่อไม้
หลากหลายเห็ดค่ะ เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดเอ่อหลากหลายเห็ดเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเห็ดฟางด้วยค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้สดๆมาจากบ้านทุ่งเราเลยค่ะ มาจากสุรินทร์เลย วิ่งตรงมาจากสุรินทร์ค่ะ ขึ้นรถทัวร์มาอย่างด่วน เอ้ยไม่ใช่รถตู้ <laughs> ใช่ค่ะ โอเคค่ะ สูตรสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบว่าสุดยอดอร่อยค่ะ แต่สิบปีได้ทานครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้พี่สาวเขากำลังจะเปิดร้านใหม่แล้วค่ะ เปิดร้านอยู่ที่ ที่ไหนนะคะ
พหลโยธินห้าสิบสามห้าสิบสองแยกสิบหก
อ๋อพหลโยธินห้าสิบสองแยกสิบหก
สะพานใหม่
อ๋อ อ๋อ ตรงสะพานใหม่
ตรงข้ามกับตลาดยิ่งเจริญซอยนะซอยห้า
อ๋อ อ๋อ ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญ โอเค เพื่อพี่น้องท่านใดสนใจจะไปชิมฝีมือไปได้เลยนะคะ สุดยอดค่ะ มีหลากหลายเมนูค่ะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ แม่แม่ครัวคนสวย โอเคค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
อร่อยแน่นอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราใส่เครื่องปรุงสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมี
เป็นอันเสร็จสิ้น
ผักเขียวสดใสค่ะ ที่จะน่าทาน แล้วก็ทำให้แกงเปลือกนั้นสุดยอดอร่อยค่ะ <laughs> ชะอมเราก็ซื้อมาจากบ้านสวนเลยนะคะ
เออ
เนี่ย บ้านสวนทรงรัก ซื้อมาจากตลาดแถวบ้านเรา เพราะว่าชาวบ้านเราเป็นคนปลูก เอ่อริมรั้วเลยค่ะ ก็ปลอดสารค่ะ เราได้รับประทานอาหารซึ่งปลอดสารนะคะ โอ้โห เต็มล้นเลยค่ะ สุดยอดค่ะ เต็มล้นจริงๆ อร่อยด้วยอ่าฮะ <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายก่อน แม่ครัวคนสวย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ